เอางี้
ยังไงเนี่ยมันจะให้แต่งงานด้วยเนี่ยมัน
ไม่ใช่หรอกกูสงสารป้านะถ้าปล่อยไว้ในยายคอยตอมใจตายแน่เอางี้มึงรับปากไปก่อนแต่งก็แต่งแต่พอถึงเวลาแต่งจริงๆส่งตัวเข้าหอมึงจำไว้ในขุนนามึงเปิดประตูหน้าบ้านเขาไว้พอส่งตัวเข้าหอมึงดับไฟให้มืดเลยมึงออกประตูหลังบ้านเดี๋ยวกูเดินเข้าหน้าบ้านที่เหลือกูจัดการเอง
ยังไง เออ
เออที่เหลือกูจัดการเองแต่มึงอย่าเผลอมาออกหน้าบ้านนะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวจะมามั่วกูเข้า เออ กูจะจับอย่างนั้นกูกูเพื่อนมึง
ว่าไงลูก คุณ
ไม่พูดอะไรเลยนะ
ไม่ไม่ดี
คุณแม่ขอร้อง
น้อยใจจังเลย
เออตกลงตามนี้นะ
เออตามนี้ตามนี้
ได้ได้ครับป้าคล้อยตกลงแล้วกันเดี๋ยวไปตามน้ำค้างให้ครับ
จริงนะลูก
แต่งก็แต่งทั้งงาน
ขอบใจมากนะลูกนะ
ครับป้าคล้อยป้าคล้อยเนี่ยอยู่บ้านรักษาดูแลสุขภาพให้ดี
ไปป้า ไปไปไป
ดีสมควรแล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก ขอบคุณนะแม่นะ
เออ
กระชับนะ
สมควรขายหมู
หัวตายนะ
ให้คุณ สู่กทม
ว่า
แต่งงานกันนะ
ตามคนหัวหมอ ลืมแม่ น้ำค้างทำได้ ไรข้อแม้ ลืมพระคุณแม่จบมวล
ระวังตัว
ทิ้งข้าวเขียวเขียว ทิ้งเขียวไว้คอยปล่อยให้ แม่คล้อยคร่ำครวญ
เฮ้ย
ฉันจะรอลูกกลับมานะจ๊ะ
รู้แล้วนะ
จับอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
แต่งก็แต่งไป พูดอยู่นั่นแหละ
สมควรลงทุนเต็มที่
ที่เหลือกูจัดการเอง
เออรู้แล้ว
เออ
หวัง มีพี่เคียงข้าง
เอา
ก็รักจัง ที่คุณจ้า ที่จงกลับมา
รีบเอาหมูไปขายเลย
ด่วนด่วน ฉันยอมขายหมู ที่เขา เอง
ควร
วันนี้ ไปเจ๊ง กับจวน
ไปรีบเอาหมูไปขายเลยจะรีบเข้ากรุงเทพฝนตกแล้วเนี่ย
ไปไปไป
พี่รีบกลับมานะ
รู้แล้วนะ
เออ รู้แล้วนะ ติดตามรับชมการแสดงไว้เลยพี่น้องเออควร
ดูแลด้วยนะ
เจอกูแน่